สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ 9 กุมภาพันธ์ ปี 2567 ราคาทองคำแกว่งตัวในกรอบภาพรวมยังคงไม่มีความชัดเจนของทิศทางโดยณเวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 2,034 ดอลลาร์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 104.147 จุดด้านเงินบาทเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 35.933 บาทต่อ1ดอลลาร์ท่ามกลางการแข่งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐและการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีรวมถึงการส่งสัญญาณจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของธนาคารกลางสหรัฐเฟดหลายรายว่าเฟดนะคะจะยังไม่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยจนกว่าจะมั่นใจว่าเงินเฟ้อของสหรัฐกำลังชะลอตัวลงสู่เป้าหมายด้านกองทุน SPDR นะคะซื้อทองเพิ่ม 1.44 ตันปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ 843.66 ตันด้านคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.มีมติคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ 2.50% โดยกนง.มองว่าภาคการบริโภคของประชาชนยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแม้เงินเฟ้ออยู่ในระดับต่ำส่วนเงินบาทเช้านี้นะคะอ่อนค่าเป็นปัจจัยหนุนต่อทองในประเทศสำหรับวันนี้ไม่มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามราคาทองคำเคลื่อนไหวไซด์เวย์ระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 2,020 ดอลลาร์และ 2,010 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 2,000 ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 2,040 ดอลลาร์และ 2,050 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 2,060 ดอลลาร์ด้านทองไทยมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ 34,300 บาทแนวต้านอยู่ที่บริเวณ 34,700 บาทการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ 9 กุมภาพันธ์ ปี 2567 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา 13 นาฬิกาตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำครั้งเดียวราคาเป็นบวกไปที่150 บาท
แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมแล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ